สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
ข่าวแรกนะครับไปดูความโหดร้ายของน้ำมือมนุษย์นะครับมีเหตุรับแจ้งจากประชาชนนะครับพบลูกช้างนะครับบริเวณขาเนี่ยถูกมนุษย์นำเชือกรัดขาเป็นเวลานานนะฮะทำให้ขาเนี่ยใกล้ขาดเต็มทีครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่และประชาชนอาสาสมัครนะครับได้ทำการส่งลูกช้างเข้าทำการรักษาทางการแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข่าวต่อมานะครับไปดูเหตุการณ์หนุ่มเสพยาจนหลอนนะครับเผาบ้านตัวเองลุกลามไฟไหม้บ้านของชาวบ้านอีกด้วยนะครับเหตุเกิดขึ้นนะครับที่ชุมชนบ้านมะเกลือครับหมู่2ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองนะครับจังหวัดชลบุรีครับมีชายคนหนึ่งครับเสพยาจนหลอนนะฮะแล้วก็ชอบจุดไฟเผาไปเรื่อยครับแล้วก็ชอบโยนของใส่บ้านคนอื่นนะครับซึ่งครั้งนี้นะฮะก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านซึ่งบ้านต้นเหตุนะฮะก็เป็นบ้านของญาติผู้ก่อเหตุครับเรียกว่าลุกลามไปจนถึงบ้านของชาวบ้านอีกด้วยนะครับ พอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะฮะก็ได้ควบคุมตัวชายผู้ก่อเหตุนะครับมาที่สภ.แสนสุขนะครับจากการสอบถามผู้ก่อเหตุนะฮะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจุดไฟครับอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุครับเลยทำให้เกิดไฟไหม้บ้านนั่นเองครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบและประเมินมูลค่าความเสียหายนะฮะแล้วพร้อมกับสอบสวนผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายในลำดับตำรวจอ้างว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีบัตรประชาชนนะครับแต่ญาติผู้ตายเนี่ยกล่าวว่าน้องชายของตนเองเนี่ยพกเอกสารทุกอย่างเบื้องต้นทางญาติเนี่ยนะครับได้ร้องขอความเป็นธรรมนะให้แก่น้องชายและก็วอนให้สังคมเนี่ยช่วยรับฟังและขับเคลื่อนความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตด้วยในเหตุการณ์นี้นะครับส่วนข่าวนี้ครับความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเมื่อแมวจรจัดเพิ่มขึ้นนะครับหญิงสาวนะฮะเล่าว่ามีแมวจรจัดบริเวณบ้านของตนเนี่ยแล้วก็ชอบเข้ามาถ่ายนะฮะในบ้านของตนเนี่ยสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือมีผู้คนนำอาหารมาให้แมวจรจัดจึงทำให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งขวางทางรถแล้วก็ไม่หลบรถด้วยนะครับแถมยังเข้ามาสร้างความรำคาญมากมายส่งกลิ่นเหม็นอีกด้วยนะฮะเจ้าของบ้านตั้งคำถามกับสังคมครับหากรักแมวทำไมไม่นำกลับไปเลี้ยงเพราะหากให้อาหารเนี่ยก็จะมีแมวเพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วก็สร้างความวุ่นวายให้กับคนรอบข้างอีกด้วยนะครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับ รีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน 1 นาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผม ทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ